ดูลุงปุ้นนอน ปุ้น ปุ้นครับ โอ๊ย รู้จักชื่อตัวเองด้วย <laughs> ลุงปุ้น โอ้ย อีพ่อใหญ่ของแม่แม่ลูก อีพ่อใหญ่ของแม่ เอ้ย ลุงปุ้นเอ้ย ตรงนี้มันอุ่นเหรอลูก อบอุ่นใช่ไหม ตรงนี้อบอุ่นใช่ไหมครับลูก โอ้ แม่อย่ามายุ่ง แม่อย่ามากวนหนู หนูกำลังจะนอน สามสี ใบตอง ดูใบตองนะ ตัวใหญ่มาก ตัวเบ้อเร่อเลยใบตองอ่ะ เรื่องกินนี่ต้องมาอันดับหนึ่งเลยนะคะ ใบตองอ่ะ ใบตาลก็ตัวใหญ่นะ แต่ใบตาลนี่กินยังไม่เท่ากับใบตอง ใบตองนี่โอ้โห เห็นอาหารไม่ได้เลยนะคะ วิ่ง ที่เขาอยู่ห้องนี้ เพราะว่าห้องนี้ของกินมาถึงก่อน เขาไม่เข้าไปอยู่ในบ้าน เขาไม่อยู่เลย ห้องนี้ของกินมาถึงก่อน แล้วเขาก็จะได้กินก่อนไง เขาก็เลยอยู่ติดห้องนี้นะคะ ใบตอง เขาไม่สนใจแม่ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นอะตอนเนี้ย ขอให้เขาได้กินก่อน กินจนตัวอ้วนเลยเห็นไหม ใบตอง ใบตองเอ้ย ใบตอง ตัวอ้วนเลยนะเราอะฮะ แต่ละวันก็ ไม่รู้จะถ่ายอะไรมากกว่านี้นะคะ นอกจากว่าถ่ายรูปๆตามธรรมชาติที่เขาเป็นอยู่ให้ดูกันนะคะ เข้าสู่ ถ่ายรูปๆตามธรรมชาติที่เขาอยู่กัน ที่เขา อยู่แต่ละวันเขาทำอะไร ทำแบบไหนนะคะ นอกเหนือกว่านั้นก็คงทำไม่ได้ <laughs> ถ้าจะให้แบบว่ามีเอฟเฟกต์มีอะไรเหมือนที่ช่องดังๆ ช่องดังๆ ช่องใหญ่ๆ ที่เขาแบบว่า มีเอฟเฟกต์มีทำคลิปแบบ ตื่นเต้นตื่นเต้นหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ แม่เกียงก็ทำไม่เป็น เพราะว่า เขาต้องมีคอมพิวเตอร์แล้วก็เก่งทางเอฟเฟกต์ประมาณนี้ค่ะถึงจะทำได้ เนี่ยบุญส่ง บุญส่ง บุญส่ง ก็ถ่ายได้แท้ธรรมชาติแล้วก็คุยตามธรรมชาติเนี่ยค่ะ แต่ว่า FC แม่เกียงรู้สึกว่าจะชอบแบบธรรมชาติ มากกว่า เอฟเฟกต์ก็ทำให้เป็น จริงๆก็อยากทำนะ อยากทำแบบว่า มันต้องมีคนนึงถ่าย คนนึงจับแมวอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าเราทำเองคนเดียวอ่ะ ถ่ายเอง ตัดต่อเอง ถ่ายอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย มันก็จะได้คลิปแบบว่า ธรรมชาติเลย ไม่มีดัดแปลงอะไรนะคะ แต่ถ้าเป็นเอฟเฟกต์บางทีก็ดูสนุกดีเหมือนกันนะบางครั้ง <laughs> ไปดูช่องใหญ่ๆ ช่องดังๆ ที่คนติดตามเป็นล้านเป็นแสนเป็นล้านเงี้ยค่ะ เนี่ยเขาทำเอฟเฟกต์เขาเก่ง เพราะอาจจะเป็นเพราะเขาเป็นวัยรุ่นเป็นอะไรด้วยแหละ นะคะ กลุ่มวัยรุ่นอะไรพวกเนี้ยเขาทำเป็นลูกหลานก็ทำให้อะไรเงี้ยค่ะ เขาทำเป็นแต่ของแม่เกียงทำไม่ได้ ทำได้แค่ตัดต่อเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยได้อยู่ค่ะ มากกว่านั้นไม่ได้ แต่ขนาดตัดต่อเล็กน้อยนี่โอ้โหวันหนึ่งแม่เกียงก็ทำคลิปเยอะนะ ลง YouTube 2 ช่องนะคะไหนจะลงเรียวด้วยลงคลิปยาวด้วยนะคะ แล้วก็ลงเพจอีกนะคะ ลงเพจลง เพจเรียวนะคะเพจทาโร่ผู้ไม่ยอมแพ้นะคะเพจ Facebook อะ ทาโร่ผู้ไม่ยอมแพ้ ลง TikTok อีกทำก็คือ ทุกช่องทางอะทุกคนรอดูเด็กๆกันหมดไง รอดูวิเศษรอดูเด็กๆในบ้านกันเงี้ยค่ะทุกช่องทางรอดูหมดเลยก็ต้องทำนะคะ ไม่เป็นไรหรอกก็ <laughs> เชื่อไหมวันหนึ่งก้มดูแต่โทรศัพท์อย่างเดียวนะวันหนึ่งก้มโทรศัพท์ก้มทำแต่งานก้ม ตัดต่อคลิปทำคลิปทำอะไรเงี้ยวันหนึ่งก็อยู่แต่อย่างนี้แหละ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรถ้าให้พ่อแม่ดูแล้วมีความสุขแม่เกียงก็ พร้อมที่จะทำให้ทุกท่านได้ดูกันนะคะดูแล้วมีความสุขเนาะเห็นลูกๆอยู่กัน เดี๋ยวไปดูพ่อใหญ่กันไปทุกคนคิดถึงพ่อใหญ่กันละ พ่อใหญ่ ฝีมือใครลูกพ่อใหญ่เอ้ย มีเสียงมีเสียงทำหมันแล้วสบายตัวเลยใช่ไหม เอ้ยเหลือแต่แตงโมนะคะแตงโมเนี่ยไม่ยอมให้จับถ้าจับได้นะต้องไปทำหมันเลยเขาจะได้สบายตัวนะคะ รู้สึกว่าคนที่ทำกระบะ ที่รับเล็บเนี่ยพังเนี่ยน่าจะเป็นนี่ เจ้าฟักทอง ฟักทองแม่เกียงเห็นดึงอยู่เป็นฟักทองนะคะพ่อใหญ่ไม่ได้ทำหรอก พ่อใหญ่ปากเลอะเหรอลูกเดี๋ยวเช็ดให้ นอนน้ำลายไหลเหรอนอนหลับน้ำลายไหลใช่ไหมปากเลอะใช่ไหมพ่อใหญ่ใช่ไหม เอ้ยเขาอ้วนขึ้นนะคะพ่อใหญ่อะ พ่อใหญ่เอ้ยพ่อใหญ่ไหนดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อยโอ้ยอ้วนขึ้น ห้องนี้มีใหญ่ๆอย่างนั้นเลยดูแตงร้านดูสิ แตงร้านก็ใหญ่ ฟักทองก็ใหญ่ เขาชอบดึงชอบกัดกันอย่างนี้แหละกลางคืนเขาก็จะนอน นี่มีบ้านสามหลังบ้านแต่บางทีเห็นนอนอยู่ข้างบนกันก็มีนะคะ นอนกับก้าก็มี นอนไหนสะดวกนอนตรงนั้นนะลูกไม่เป็นไร สะดวก นอนตรงไหนก็นอนตรงนั้น ปัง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 ก็ตัวใหญ่ ข้าวหลามข้าวหลามเอ้ย <laughs> พ่อใหญ่เดินตามมา พ่อใหญ่เดินตาม มาหาแม่เหรอลูก ทางนู้นก็เรียก ปังปังไอ้อ้วนของแม่ปังปัง ทางนี้ก็เรียก <laughs> ทางนี้ก็เรียก ฮะ ทำอะไรกันลูกเดินกันง่องแงงง่องแงงง่องแงง เดินกันอยู่ตรงนู้น ดูยายใบตาลนอน ยายใบตาลนอนกระบะเต็มกระบะเลยใบตาลดู นั่นนะครับกีวี่ ใบตาลกับกีวี่นอนเต็มกระบะเลย อยู่ห้องนี้ก็เดินออกทะลุประตูนี้ได้นะคะมีประตูนี้เดินไปตรงโน้นได้ หาลูกๆได้กีวี่เขานั่งสบายใจเลย เนี่ยเขาติดแม่นี่นี่แก้วตานี่ติดแม่ แก้วตา แล้วก็กล้วยไข่มาแล้วกล้วยไข่มาแล้วได้ยินเสียงแม่ไม่ได้เห็นไหมคะเห็นไหม กล้วยไข่ ได้ยินเสียงแม่ไม่ได้เลยนะเราอะฮะ หนูน้อยสามสายก็โตแล้วนะคะ สามสายโตเป็นสาวแล้วเห็นไหมคะน่ะนะเดี๋ยวก็คงจะได้ทำหมันแล้วล่ะ อะไรมาลูกนกมาเหรอ ฮะนกมาเหรอลูก ดูสายฟ้าสิตัวใหญ่มากเกาะเสาอยู่นั่นน่ะ ใหญ่มากๆเลยสายฟ้า โอ้โหมาหาแม่กันใหญ่เลย แม่ก็เพิ่งออกมาจากพวกหนูนั่นแหละทางโน้น ไปเดินสำรวจลูกๆ เดี๋ยวแม่ไปหาลูก ครับ ครับพ่อใหญ่ครับ มีแต่คนคิดถึงพ่อใหญ่โดนคิดถึงสายตา สายตาอันหวานฉ่ำของพ่อใหญ่อะลูก <laughs> เอ้ยพ่อใหญ่ไข่หายพิเศษก็ไข่เบ้อเร่อเบ้อล่าตอนนี้ไข่เหี่ยวเหลือนิดเดียวเองพิเศษไข่หายเหมือนกัน เขามองเห็นกันนะกลุ่มห้องนี้ก็อยู่ตรงนี้นะคะออกมาข้างอาบแดดข้างนอกกันเนี่ยเต็มเลยเนี่ยห้องนี้ดูมาอาบแดดข้างนอกกันเต็มเลย ดูแบบนี้เนาะดูแบบเรียวๆอย่างนี้แหละเนาะไม่ต้องมีเอฟเฟกต์อะไรเนาะ <laughs> เอ้ย พักนี้คนดูคลิปน้อยแต่ไม่เป็นไรแม่แกงก็ถ่ายให้พ่อแม่ได้ดูกันอย่างนี้แหละปกติทุกวันนะคะ คลิปสั้นบ้างคลิปยาวบ้างนะคะถ่ายให้ทุกท่านได้ดูกัน แค่นี้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องๆด้วยนะคะกดติดตามนะคะดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ